ในตอนนี้เนี่ยเกม Roblox เนี่ยมันก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมทุกคน แต่ตัวละครที่ทำให้พี่นิวจึ้งก็คือตัวละครตัวนี้มาดูกัน นั่นก็คือตัวละครคนท้องนะ เดี๋ยวสลับให้ดูฟึบมาดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นรูปร่างที่ท้วมแล้วก็อ้วนนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นรูปร่างคนท้องเลยก็ว่าได้นะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่เสื้อผ้าให้กับตัวละครตัวนี้กันแล้วกันนะ มาดูกันว่าเสื้อผ้าแบบไหนจะเหมาะ อุ๊ย จะบอกว่าอันเนี้ยเราท้องเลยอ่ะเออ เพราะว่าพี่นิวเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับคนท้องใช่ไหม แล้วคราวนี้พี่นิวก็ต้องแต่งเป็นคนท้อง แต่ปกติเนี่ยจะใช้ไอเทมช่วยหรือว่าเสื้อผ้าช่วย อย่างเช่นเสื้อผ้าอันนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ต้องใช้เสื้อผ้าช่วย เพราะว่ามันมีตัวละครคนท้องเข้ามาแล้ว งั้นพี่นิวก็เลือกเอาเป็นเสื้อตัวนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเป็นคนท้องจริงๆอ่ะ เราจะเข้าไปในแมปแบบนี้ไม่ได้ เราต้องมีกางเกง แต่ว่าแต่เออคือแต่เออเดี๋ยวนะ จะบอกว่า <laughs> ด้วยความที่ตัวละครตัวนี้อ่ะเอ่อพุงมันใหญ่เหมือนคนท้องใช่ไหมทุกคน พอเราใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงแบบ สาม ดี เข้าไปอ่ะ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละนะ ไม่ว่าจะใส่ตัวไหนเข้าไปเนี่ย เอ่อคือมันมันก็นั่นแหละ แต่จะบอกว่าพอใส่เป็นกระโปรงบาร์บี้สีชมพูเข้าไป มันก็พอดูได้นะ และตอนนี้เราก็แต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวละครที่เราแต่งตอนเนี้ย เออ เข้าไปใน Brookhaven ดู จะมีคนเชื่อไหมว่าเราท้อง เอ้า เข้าไปดูกัน และนี่ก็คือสภาพของเราที่เราเข้ามาใน Brookhaven เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวนะ อ่า ผมด้านหลังจะแหว่งหน่อยนะ ผมร่วงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ง่ายดีจ้า นี่เธอคิดว่าฉันท้องอยู่หรือเปล่าจ๊ะทำไมเธอถึง อ้าว แล้วเราก็มาเจอ เอ่อ อะไรเนี่ย เราเป็นแฟนกันไหมล่ะ เราเป็นแฟนกันไหมล่ะ ผู้ชายก็ตอบว่า ได้ครับ ได้เลย ทำไมเขาเป็นแฟนกันง่ายจังล่ะ เออ ในขณะที่เราคือหาแฟนกันยากๆ แล้วคราวนี้พี่นิวก็พิมพ์บอกไปว่า ฉันท้อง ฉันท้องอ่ะ ฉันท้องอยู่ แล้วเธอก็ถามว่า กับใครเหรอ ท้องกับใครอ่ะ ฮะ <laughs> มีการถามว่าเราท้องกับใครด้วย เชื่อแล้วว่าเธอคนนี้ชอบเป็นเมดหรือว่าชอบเป็นแม่บ้านนะ ดูดฝุ่นตรงถนนเลยนะ แล้วคู่รักคู่นี้คืออะไรเนี่ยฮะ เออ จีบกันอยู่ได้ เชอะนี่มันคู่แฟนที่บอกรักกันเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะ โอ้โห เป็นไงชุดนอนคู่เลย การสร้างความแตกแยกคืองานของเรา คุณคะฉันท้องค่ะ ฉันท้อง คุณคะฉันท้องค่ะ คุณคะ คุณจำไม่ได้เหรอคะ ที่เราเคยคบกันวันนั้น คุณคะ คุณจำฉันได้หรือเปล่าคะ ไอ้คนนี้มันใครฮะ มันคือใคร มันคือใครฉันไม่รู้จักนะ เธอเอามันเข้ามาทำไมอะฮะ และแล้วเราก็โดนแบน <laughs> บอกแล้วว่าการสร้างความแตกแยกคืองานของเรา และนั่นก็คือผลงานของเรา นั่นคือเราโดนแบนนั่นเอง แล้วเราก็เดินมาเจอแม่บ้านคนนี้อีกแล้ว อ๋อ สรุปว่าเธอชื่อฝนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะแกล้งเป็นว่าเราจะคลอดลูกกันแล้วกันนะ แล้วก็ทำท่าทางเป็นว่าจะคลอดลูก ช่วยด้วย ช่วยด้วยฝน ช่วยด้วย รู้สึกว่าฝนขออุ้มมาเนี่ย อ้า ฝนขอเราอุ้มเป็นไง จะบอกว่าฝนวิ่งหน้าตั้งเลยคราวนี้ แล้วก็เราก็คือแบบว่าเราตัวใหญ่กว่าฝนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดชีวิตจริงวิ่งพาไปโรงพยาบาลแบบนี้ตุยแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าฝนก็มีน้ำใจในการที่จะพาเรามาที่โรงพยาบาลเฮ้ยตัวหนักจังเลยทำไมหนักขนาดนี้เนี่ยฝนฝนชนเสาฝนอ่าแล้วฝนก็วิ่งพาเราเข้าไปในห้องพยาบาลอ๋อพาไปห้องผ่าตัดเลยเหรอโอเค ฝนพาเรามาห้องผ่าตัดเลยเฮ้ยโอเคฝนแล้วดูท่านอน <laughs> แล้วดูท่านอนเราดิโอเคตอนนี้เรานอนดีแล้วอ้าวพอหันมาอีกทีเราคลอดแล้ว <laughs> แล้วฝนก็เป็นคนทำคลอดให้เราเองเป็นไงล่ะโอ้โหนี่ฝนคือแบบว่ามีหลายอาชีพมากไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นแม่บ้านนะแล้วนี่ไงฝนก็เอาลูกมาให้เราอุ้มนี่คือหน้าตาลูกของเราเหรอเนี่ยโอเคฝนขอบคุณมากเฮ้ยรู้สึกว่าเรามาเจอบ้านคนที่เป็นหมอจริงๆนะเขาชื่อว่าหมอแก้มแล้วเขาก็จอดรถพยาบาลไว้ตรงหน้าบ้านด้วยงั้นเราก็ไปปฏิบัติภารกิจแกล้งเป็นคนท้องใกล้คลอดแล้วกันนะอันนี้คือหมอหรือเปล่าเนี่ยหมอแก้มหรือเปล่าเอาแหละเริ่มปฏิบัติภารกิจเลยหมอคะจะคลอดค่ะหมอเอาเข้าไปในบ้านแล้วกันหมอคะจะคลอดค่ะหมอหมอที่เรามาขนาดนี้นะหมอหมอเห็นหรือเปล่าหมอจะคลอดแล้วค่ะหมอหนูจะคลอดแล้วค่ะอุ้ยเขาขอเราอุ้มด้วยโอเคอุ้ย <laughs> อุ้มท่านี้เลยเหรอเนี่ยโอเคเขาบอกว่าเขาคือหมอนะเอออะฮะเอาเอาเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่หมอไม่ใช่แบบนี้หมอ อ่ะ อุ้ยอ้าวเดี๋ยวปรากฏว่าเดี๋ยวนะคนนี้ไม่ใช่ของบ้านเหรอเฮ้ยจะบอกว่าคนเมื่อกี้ไม่ใช่หมอแก้มนะเพราะว่าเขาก็โดนแบนเหมือนกันอ๋อนี่ไงหมอแก้มอยู่นี่เมื่อกี้เจอผิดคนซะแล้วหมอคะช่วยด้วยค่ะจะคลอดเอาไม่ใช่ท่านี้ไม่ท่านี้ดู <laughs> หมอคะจะคลอดแล้วค่ะหมออ่ะแล้วคราวนี้ใครขออุ้มอ่ะโอเคหมอขออุ้มแล้วหมอไปหมอหมอรถรถอยู่ตรงหน้าบ้านหมอน่ะทำไมหมอไม่ขับรถไปละหมอเอ้ยแล้วคราวนี้หมอก็รีบวิ่งพาเราไปที่โรงพยาบาลโอเคหมอโอ้โหหมอวิ่งไวมากอย่าตกน้ำนะหมอนะทำไมหมอวิ่งไวขนาดนี้เนี่ยสุดยอดเลย <laughs> หมอวิ่งไวจริงๆนะเนี่ยวิ่งไวกว่ารถอีกโอ้โหดูสับขาดูหมอสับขาดิโอ้โห <laughs> วิ่งไวยิ่งกว่า The Flash แล้วก็พาเราไปที่ห้องผ่าตัดอีกแล้วโอ้โหโอเคขอบคุณค่ะหมอแล้วก็ท่าเดิมเลย <laughs> แล้วมาดูกันว่าหมอคนนี้จะทำคลอดให้กับเราหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่บ้านที่ชื่อฝนได้ทำคลอดให้กับเราหมอออกไปข้างนอกแล้วอะอย่าบอกนะว่าหมอปล่อยเราทิ้งไว้บนนี้แล้วหมอจะกลับมาไหมละหมอเอาหมอกลับมาอยู่อ่าแล้วหมอก็อ๋อไปเอาที่วัดชีพจรมาอ๋อโอเคแล้วหมอก็กำลังตรวจเอ่ออ๋อเนี่ยตรวจครรภ์อยู่ตรวจครรภ์อยู่แสดงว่าคนนี้อาจจะเป็นหมอจริงๆก็ได้เนี่ยรู้ขั้นตอนด้วยแล้วหมอก็บอกว่าอย่าเจ็บนะคะหมอการคลอดลูกอ่ะมันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดาอยู่แล้วหมอขอผ่าแป๊บนึงนะแล้วหมอก็เอาขวานออกมา <laughs> มันมีวิธีอื่นป่ะหมอมันไม่ต้องเอาขวานออกมาขนาดนี้ก็ได้นะหมอนะหมอเอาขวานเลยเหรออ่าแล้วเราก็คลอดลูกแล้วเย้ ได้เป็นลูกผู้หญิงแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหครั้งนี้เราก็ได้ลูกผู้หญิงอ่ะแล้วหมอก็ยื่นลูกให้เรานะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกกับหมอไปว่าอยากได้ลูกผู้ชายบ้างค่ะอ่ะแล้วคราวนี้หมอก็เอาลูกผู้ชายออกมา <laughs> มันได้เหรอหมอ นี่คุณเป็นหมอวิเศษหรือเปล่าคะ คุณสามารถเสกลูกชายให้ฉันได้ทันที และเราก็มาเจอบ้านที่เขียนว่ามาสมัครเป็นหมอค่ะ เอ๊ะทำไมในเซิร์ฟนี้เราเจอแต่คนอยากเป็นหมอนะ อย่าบอกนะว่านี่คือบ้านของเธอคนนี้จำได้ไหมว่าเธอคนนี้ทำอะไรกับเราไว้บ้าง เขาบอกว่าเขาคือหมอนะ เอออะฮะ เอาเอาเฮ้ย ไม่ใช่หมอ ไม่ใช่แบบนี้ หมอ เธออุ้มเราแล้วเอาเราไปทิ้งไว้ข้างบ้านจำได้เลยงั้นเราไปดีกว่าเรากลัวเธอแล้ว ในบ้านหลังนี้มีใครอยู่บ้างนะโอ้โหรู้สึกว่าจะมีคนอยู่หลายคนนะมีคนอยู่ในบ้านหลายคนเลยรู้สึกว่าไม่น่าใช่คนไทยนะแล้วคราวนี้เขาก็ขอเราอุ้มเพียงแต่ว่าในจังหวะที่เขาขอเราอุ้มนั้น <laughs> จังหวะที่เขาขอเราอุ้มนั้น <laughs> เดี๋ยวช่วยช่วยด้วยโอเคโอเคขอบคุณมากที่คนนี้เอารถเข็นมาช่วยแล้วคราวนี้เราก็เริ่มปฏิบัติการแกล้งว่าจะคลอดลูกช่วยด้วยค่ะจะคลอดค่ะช่วยด้วยช่วยฉันด้วยค่ะฉันจะคลอดช่วยด้วยค่ะจะคลอดค่ะอย่ามัวแต่ยืนมองสิคะ Help me please help me โอ้โหยืนดูกันแบบสบายใจเลยคราวนี้ <laughs> เออคุณคะคุณคือ คือฉันจะคลอดนะคะคุณคะฉันฉันจะคลอดค่ะเออแล้วคราวนี้ผู้หญิงคนนี้ก็อุ้มเรา อุ้มเรามาไว้หน้าบ้าน <laughs> อุตส่าห์บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวคราวนี้เราแบบว่าจะแอบเข้าไปในบ้านพวกเธอกันมานี่คนท้องแอบเข้าบ้านได้นะจ๊ะเพราะว่าพวกเธอไม่ช่วยเหลือเราเราก็ทำการแกล้งพวกเธอโดยการที่วาง prop ไฟไหม้แล้วกันนะนี่วางไปเลย วางไปเลย วาง prop ไฟไหม้แบบนี้เห็นไหมว่าในโรงรถไฟไหม้เห็นไหมจ๊ะกล่าวว่าจะมาแกล้งเขาให้บ้านเขาไฟไหม้แต่ปรากฏว่าบ้านเขาไฟไหม้อยู่แล้ว เอ้าอะไรกันนี้สรุปแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยเขาดับไฟนะจากการที่จะมาแกล้งเขาก็มาช่วยเขาดับไฟเฉยเลยดับยังดับสักทีสิดับโอ้โหไฟก็ดับยากดับเย็นเหลือเกินบอกว่าตอนนี้รถดับเพลิงมาช่วยแล้วนี่ไงรถดับเพลิงมาช่วยแล้วแล้วตอนนี้ไฟในบ้านก็ดับหมดแล้วเย้ โอเคแล้วควันก็คลุ้งไปหมดเลยในบ้านโอ้โหนี่พวกนายทำอะไรกันเนี่ยเออปล่อยให้บ้านไฟไหม้ได้ไงเนี่ยฮะโหควันขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้ my god และตอนนี้ไฟก็ไหม้บ้านพวกเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรกันเนี่ยนี่พวกนายเล่นอะไรกันทำไมไฟไหม้แล้วไฟไหม้อีกอะไรเนี่ยก็จะบอกว่าคลิปนี้สนุกมากๆเลยกับการที่เราได้ใช้ตัวละครหรือว่าอวตารที่เหมือนคนท้องก็ทำให้คนในเกมเชื่อเลยว่าเรานี่คือคนท้องจริงๆนะเพราะว่ามีคนแบบว่ามาทำคลอดเราถึงสองคนด้วยกัน <laughs> จะมาทำภารกิจอะไรใน Brookhaven หรือจะมาใช้ตัวละครตัวไหนใน Brookhaven ก็รอติดตามกันนะในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเอ่อพวกนายพวกนายนี่คือแก๊งอะไรเนี่ย แก๊งแก๊งตัวดำเหรอฮะกี่คนเนี่ยทำไมพวกนายมีกันเยอะจังเลยอ่ะพวกนายเป็นแก๊งตัวดำเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือลูกสมุนของเธออ่ะดูสิมีแต่แบบว่าตัวดำๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเขารู้ว่านี่คือพี่นิวแล้วคนนี้ก็บอกว่าเธอกินเยอะเธอไม่ได้ท้องหรอกแต่ว่าเธอกินเยอะแล้วคนนี้ก็บอกว่าพี่นิวเฮ้ยใช่หรอไม่ใช่พี่นิวที่ไหนล่ะเราไม่ใช่พี่นิวเราคือคนท้องเราคือคนท้องเราไม่ใช่พี่นิวนะไม่ต้องตามมานะไปแล้วรู้แล้วความแตกแล้วไปดีกว่า